สวัสดีค่ะ พบกับหมอเจมส์ของหกดูไปด่าไปอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันนี้นะคะ มีคนสอบถามเกี่ยวกับเรื่องวันที่ 22 มาเยอะมาก ว่าวันที่ 22 นี้ ประตูนรกเปิด จะต้องทำยังไงบ้างและเป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ วันนี้อาจารย์เลยจะมาแนะนำนะคะ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้นะคะ วันที่ 22 จนถึงเช้าวันที่ 23 นะคะ แนะนำอย่างแรกเลยนะคะ พิธีมงคลนะคะ ห้ามจัดงานแต่งหรืองานพิธีมงคลหรือว่าห้ามออกนอกบ้านตั้งแต่1 ทุ่มของวันที่ 22 นะคะ ทุ่มครึ่งแต่วันที่ 22 จนถึงเช้าวันที่ 23 นะคะ อันนี้หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยงนะคะ และก็มีข้อห้ามอย่างแรกเลยคือ ห้ามซื้อ ห้ามขาย ห้ามโยกย้าย รูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวรูปหรือพระนะคะ ในวันที่ 22 นะคะ แนะนำเลยว่าห้ามก่อสร้าง ห้ามเปิดกิจการ ห้ามว่ายน้ำตอนกลางคืนเพราะระวังด้วยนะคะ สุดท้ายแล้วก็ห้ามเดินทางกลางดึกนะคะ แนะนำได้ง่ายเลยว่าทำไมถึงห้ามเพราะอะไรมะเพราะว่าหลีกเลี่ยงได้คุณหลีกเลี่ยงค่ะเพราะว่าช่วงเวลานี้เนาะประตูนรกมันเปิดนะคะ คือพอมันเปิดเสร็จปุ๊บนะคะ เราก็จะต้องมีข้อห้ามนิดนึงเพื่ออะไรเพื่อระวังเกี่ยวกับเรื่องสิ่งต่างๆนะคะ เพราะว่าวันที่ 22 นี้คือมันเป็นวันที่ประตูนรกเปิดนะคะ ทุกคนถามมาเยอะว่า ต้องทำยังไงบ้าง อาจารย์ก็เลยมีแนวทางแนะนำมานะคะ และสิ่งที่ควรระวังที่สุดคือ 5 ราศีนี้นะคะ ระวังตั้งแต่วันที่ 22 จนถึงเดือนกันยา นะคะ เป็นพิเศษ ระวังเป็นพิเศษยังไง เรื่องแรกเลยค่ะ เกี่ยวกับเรื่องการเงิน เรื่องการเงินนะคะ ราศีพฤษภนะคะ ต้องระวังเป็นพิเศษนะคะ เพราะอะไรเกี่ยวกับเรื่องการใช้จ่ายควรคำนวณให้ดี ควรดูให้ดีนะคะ การใช้จ่ายเกี่ยวกับราศีพฤษภนะคะ2ราศีพฤศจิกนะคะ เกี่ยวกับเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพค่ะ เพราะฉะนั้นเรื่องสุขภาพอาจจะเข้ามาโดยที่ไม่รู้ตัวเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ หรือว่าเรื่องสุขภาพนะคะ ต่อไปราศีธนู ราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องอะไร ราศีธนูเกี่ยวกับเรื่องอุบัติเหตุนะคะ อุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องอะไร การขับรถ หรือว่าการเขาเรียกว่าการเดินเหิน หรือว่าอุบัติเหตุเกี่ยวกับการที่ขาดสตินะคะ เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องมีสตินะคะ ต่อไปก็คือราศีเมษ ราศีเมษต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไร ราศีเมษนี่ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องคำพูดนะคะ ช่วงนี้คำพูดอาจจะใจร้อนนะคะ บอกเลยว่าจะทำพาปัญหามาให้หรือว่าเกี่ยวกับเรื่องรอบข้างโดยที่ไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นกลางคืนอย่าทักมั่วซั่วนะคะ ราศีเมษนะคะ สุดท้ายแล้วราศีตุล ราศีตุลต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องอะไร ต้องระวังเกี่ยวกับเรื่องบุตรและบริวาร บุตรและบริวารจะเขาเรียกว่า1ไม่ป่วยก็จะนำปัญหาเข้ามาหาเราได้นะคะ หรือว่าการที่พูดหรือว่าการคุยที่ไม่เขาเรียกว่า ไม่สื่อสารกันไม่ตรงอาจจะเกิดปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการกระทบกระทั่งกันได้นะคะเพราะฉะนั้น5ราศีนี้อาจารย์แนะนำว่าต้องระวังเป็นพิเศษตั้งแต่เดือนสิงหานี้ 22 สิงหาจนถึงเดือนกันยานะคะที่จะต้องระวังเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นนะคะอาจารย์ก็มาฝากเตือนไว้ด้วยว่าในช่วงเวลานี้เนาะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพเกี่ยวกับเรื่องไวรัสเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะคะวันนี้เราก็ต้องล้างมือให้สะอาดแล้วก็พกแมสปิดให้ดีด้วยนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในช่วงเวลานี้ เราช่วยกันได้เราก็ช่วยกันนะคะมีอะไรก็ต้องระวังอันนี้คือแค่เป็นเกณฑ์ที่อาจจะเกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนระวังนะคะหรือว่าทุกคนสนใจนะคะดูดวงเช็คดวงส่วนตัวได้กับอาจารย์เจมหมอเจมกองหกนะคะทักมาที่เพจหมอเจมกองหกดูไปด่าไปได้เลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้อาจารย์ก็มีฝากไว้เท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ